สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราจะอยู่กันในคลิปรีวิวอาวุธ FR ของ Reno นะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับอาวุธ FR ของ Reno รอบนี้นะครับ ก็ยืมตัวน้องชายมารีวิวนะครับ เพราะว่าตัวผมเนี่ยกดไม่ออกนะครับ แล้วก็น้องชายเนี่ยก็ทำ full เลยนะครับ มาฮะเราก็มาดูรายละเอียดตัวละครกันดีกว่านะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เริ่มจากเกาะลูฟิเนียนะครับ สำหรับตัวเรโนนะครับ เกาะลูฟิเนียเนี่ยจะให้ HP damage เฉพาะตัวเขาเองเท่านั้นนะครับ ถ้าใครอวยนะครับก็สามารถทำเกราะฟ้าได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่อวยทำแค่ใส่แค่เกราะลูฟิเนียก็เพียงพอแล้วนะครับ สำหรับ type การโจมตีนะครับ การโจมตีของเรโนทั้งหมดนะครับ จะเป็น damage กายภาพระยะใกล้นะครับ นะฮะ ต่อมาก็จะเป็น AF นะครับสำหรับ AF เนี่ยผมแนะนำเป็น Attack 108 คู่กับ Boost นะครับ ซึ่งเงื่อนไขของ Boost เนี่ยเมื่อเรามี buff นี้บนหัวนะครับ แล้วก็ buff นี้เนี่ยเป็น buff ประจำตัวของเรโนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย AF Boost จะทำงานตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากใส่ Attack 108 คู่กับ Max Wave 330 ก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น FR board นะครับสำหรับ FR board เนี่ยถ้าใครไม่ได้มีอาวุธ FR นะครับ อัพแค่เลเวล 10 ก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใคร limit break อาวุธ FR จนเต็มนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องอัพเลเวล 30 เท่านั้นนะครับ เพื่อประสิทธิภาพที่ได้สูงสุดนั่นเองนะครับ สำหรับ summon อสูรแนะนำทั้ง 10 ตัวก็ดูตามรูปได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะดูรายละเอียด skill นะครับ ก็ตัวเรโนเนี่ย skill ทุก skill นะครับ skill 1 skill 2 skill EX นะครับ แล้วก็ skill LD กับ FR นะครับ จะเป็นการโจมตีด้วยธาตุสายฟ้าทั้งหมดนะครับ มาฮะเราก็มาเริ่มดู skill กันเลยดีกว่านะครับ สำหรับ skill 1นะครับ จะทำการตี Brave หมู่นะครับจำนวน 6 ฮิตแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกนะครับ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 3 ครั้ง สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% นะครับ เป้าหมายหลักเนี่ยจะโดน damage 100% และเป้าหมายข้างจะโดน damage 50% นะครับ หลังจากนั้นจะทำการแปะ debuff End นะครับให้กับ monster ทั้งหมดจำนวน 4 turn นะครับ สำหรับ debuff N อันนี้นะครับ ความสามารถนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ลดการโจมตี damage กายภาพนะครับ 40% แล้วก็อย่างที่2นะครับ ลดป้องกันกายภาพนะครับ 40% นะครับ ส่วนความสามารถอันที่2นะครับ เมื่อ monster นะครับโจมตีฝั่งเราโจมตีใส่ฝั่งเรานะครับ ด้วย damage กายภาพนะครับ จะทำให้ monster ตัวนั้นนะครับ โดนดัน turn ไปข้างหลัง2 turn นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ debuff N นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูมอน A กับมอน B โจมตีนะครับ แล้วก็ดู turn ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า turn จะโดนดันไปข้างหลัง2 turn นะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็คือความสามารถของ debuff N นะครับ สำหรับ skill 2นะครับ จะทำการตี wave 6 hit นะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะได้รับ buff ประจำ skill 2นะครับจำนวน 8 turn นะครับ สำหรับ buff ประจำ skill 2 ก็คืออันนี้นะครับ ความสามารถของ buff skill 2นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะเพิ่มค่า Attack นะครับ 30% อย่างที่2นะครับ เพิ่มค่า Max Brave 50% และอย่างสุดท้ายนะครับ buff ธาตุสายฟ้าให้ตัวเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ buff จาก skill 2สำหรับ skill EX นะครับ จะทำการตี wave หมู่นะครับจำนวน 6 ฮิตแล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% damage เป็น damage หมู่แบบไม่หารนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วจะทำการแปะ debuff ประจำ skill EX นะครับจำนวน 6 turn ให้กับ monster ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือ buff จาก skill EX นะครับสำหรับความสามารถของขออภัยฮะผมพูดผิดว่าเป็น buff นะครับ ความสามารถของ debuff จาก skill EX นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ลดค่า Attack นะครับ 20% อย่างที่2นะครับ ลดค่าพลังป้องกัน 20% และอย่างสุดท้ายนะครับ มีผลของการแพ้ธาตุสายฟ้านะครับ สำหรับ skill 65 นะครับ ในส่วนของการโจมตีเนี่ย จะทำการตี Brave 4 hit นะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกนะครับ แล้วก็ความสามารถเนี่ยให้กับตัวเองเท่านั้นนะครับ ความสามารถแรกนะครับ เพิ่มเวลา debuff นะครับ ทุกอันนะครับ บวกไปอีก 2 นะครับ ถ้าเกิดเรากด skill 1แล้วทำการแปะ debuff skill 1เนี่ย8 turn ก็จะบวกไปอีก 2 เป็น 10 turn นะครับ แล้วก็ความสามารถที่ 2 นะครับ เพิ่มค่า Max Brave นะครับ 15% ความสามารถที่ 3 นะครับ เพิ่มค่า Overflow 15% และความสามารถสุดท้ายเพิ่มค่า Brave Damage Limit นะครับ 30% นะครับ สำหรับ skill LD นะครับ จะทำการตี Brave หมู่นะครับจำนวน 5 ฮิตแล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 180% damage เป็น damage หมู่แบบไม่หารนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการล้าง buff monster นะครับจำนวน 4 ช่องนะครับ โดยที่ buff ที่ล้างเนี่ย ล้างกับ monster ทุกตัวนะครับ แล้วก็ทำการแปะ debuff พีระมิดนะครับ ให้กับ monster ทั้งหมดนะครับ ซึ่ง debuff นี้จะไม่มีจำนวน turn นะครับ แล้วก็ตัวเรโนเองจะได้รับ buff ประจำ skill LD ด้วยนะครับจำนวน6 turn นี่นะครับ debuff พีระมิดนะครับ สำหรับ debuff นี้นะครับ ความสามารถแรกนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage นะครับ 20% อย่างที่ 2 นะครับ เมื่อ monster ตี Brave หรือว่าตี HP Damage ใส่เรานะครับ damage ที่ฝั่งเราจะได้รับจะเป็น0นะครับ แล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับ เมื่อ monster ทำการแปะ debuff เรานะครับ แล้วมี debuff พีระมิดอยู่บนหัว monster จะไม่สามารถแปะ debuff ใส่ฝั่งเราได้นั่นเองนะครับ ยกเว้นด่านบางด่านที่บอสมี mechanic แปะ debuff โดยที่ไม่สนอะไรเลยนะครับ แบบนั้นถึงจะโดนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้บอส A กับบอส B โจมตีมานะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นเป็น0นะฮะ แล้วก็ debuff จะหายไป ถ้าเกิด monster โจมตีเราแล้วมิดนะครับ debuff นี้จะไม่หายนะครับ เพราะถือว่า monster โจมตีไม่โดนนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิด monster โจมตีโดนเป็น0ก็จะหายทันทีนะครับ สำหรับ skill FR นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำการตี Brave หมู่นะครับจำนวน 6 ฮิตแล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ แล้วก็ทำการแปะ debuff พีระมิดนะครับให้กับ monster ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูเงื่อนไขของ ความสามารถของ FR Mode ของ Reno กันนะครับ สำหรับเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ HP โบนัสนะครับ เงื่อนไขแรกนะครับ เมื่อฝั่งเรานะครับโจมตีธาตุสายฟ้านะครับ จะเพิ่ม 20% นะครับ เงื่อนไขที่ 2 เมื่อ monster ได้ turn นะครับ จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ 20% นะครับ และเงื่อนไขสุดท้ายนะครับ เมื่อ monster โจมตีด้วย damage กายภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกายภาพระยะใกล้หรือว่าระยะไกล ก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด 30% นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขของ FR Reno นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ monster 2ตัวโจมตีนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเปอร์เซ็นต์กัน นี่นะฮะ ก็ได้ 2 เงื่อนไขนะครับ 20% กับ 30% นะครับ ก็คือ monster ได้ turn และ monster ตัวนั้นโจมตีด้วย damage กายภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของFR Reno นะครับ ทีนี้ก็โจมตีด้วยธาตุสายฟ้านะครับ ก็จะได้ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็มาดูความสามารถของ Core Ability Reno กันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากคอเงินก่อนนะครับสำหรับคอเงินนะครับ ไม่มี Special Effect นะครับ จะออกมาโจมตีและทำการแปะ debuff ประจำ skill 1 และ skill EX นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น debuff จาก skill EX นะครับ 6 turn แล้วก็ debuff จาก skill 1นะครับ 6 turn นะครับ สำหรับคอทองนะครับ ก็ไม่มี Special Effect เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเมื่อออกมาโจมตีแล้วนะครับ จะทำการล้าง buff monster ทั้งหมดนะครับจำนวน 1 ช่องนะครับ ตัวละ 1 ช่องนะฮะ แล้วก็ทำการแปะ debuff พีระมิดนะครับ ซึ่งเป็น debuff ประจำ skill LD ของเรโนนั่นเองนะครับ พร้อมกับแปะ debuff จาก skill EX อีก 6 turn นะครับ นี่นะฮะ ก็ debuff จาก skill EX เพิ่มมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ debuff พีระมิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ Core Ability ของ Reno นั่นเองนะครับ เราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่น Reno นะครับ ซึ่งตัว Reno เนี่ยมันเล่นไม่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของวิธีการเล่นเบื้องต้นเนี่ยผมจะข้ามไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอยู่ในช่วงสอนใช้ FR เลยนะครับ สำหรับการใช้ FR ของ Reno นะครับ ตัว skill 1เนี่ยถ้าเราจะเปิด FR ของ Reno พยายามอย่าแปะ debuff จาก skill 1นะครับ อันนี้เป็นเทคนิค ทางฝั่งของผมนะฮะ ก็ ถ้าเกิดเราแปะ debuff ของ skill 1นะครับ เวลาตัว monster ได้ turn เนี่ย monster ก็จะโดนดัน turn ไปข้างหลังนะครับ เมื่อ monster โจมตีด้วย damage กายภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไม่กด skill 1นะครับ เพื่อที่จะให้ monster เนี่ยได้ turn ให้เยอะที่สุด เพราะว่าการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ได้สูงสุดของเรโนเนี่ยจะต้องให้ monster ได้ turn ถี่ๆเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย debuff จาก skill 1เนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้นะครับ สำหรับ FR โหมดของเรโนเนี่ยยิ่งบอสได้ turn มากเท่าไหร่ ฝั่งเราก็จะยิ่งได้เปอร์เซ็นต์มากเท่านั้นนะครับ สิ่งสำคัญในการเล่น FR ของเรโนนะครับเห็นไหมครับว่าเมื่อกี้โจมตี miss นะครับ พอโจมตี miss ปุ๊บ debuff จาก skill LD จะไม่หายไปนะครับนี่นะฮะ สิ่งสำคัญของการเล่น FR Reno เนี่ยอยู่ที่การคุม turn ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดตัวบอสเนี่ยมี brave เด้งขึ้นมาพร้อมกันนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เนี่ย monster A กับ B เนี่ยมี brave สีขาวแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเปิด FR ของ Reno แล้วนะครับ เราจะต้องโจมตีให้ตำแหน่งของบอสเนี่ยสลับกันเท่านั้นนะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยว turn มันจะถอยไปข้างหลังนะครับ ก็จะทำให้ จำนวน turn ของ FR ตรงนี้มันก็ลดไปนะครับ เห็นไหมครับว่าพอยิ่งบอสได้ turn ถี่เท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์ FR ของฝั่งเราก็จะยิ่งสูงตามเท่านั้นนะครับ วิธีการเล่นเรโนก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ สิ่งสำคัญคือการคุม turn นะครับ แล้วก็เรื่อง debuff จาก skill หนึ่งเนี่ยก็สำคัญเช่นกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีสไตล์การเล่นอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็เล่นตามสไตล์ตัวเองได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของผมเนี่ยก็เป็นแค่สอนวิธีการเล่นเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปรีวิวเรโน อาวุธ FR ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ